คืออะไรอ่ะ <laughs> มีแค่นี้ป่ะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ <laughs> คณิตศาสตร์ ไม่นะ เปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นถ้าเราไม่รู้ภาษาผีจะหลอกเราไม่ได้เพราะเราฟังเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่เกมนี้รู้สึกมันไม่ใช่ผีป่ะเห็นมี ลอยๆมาตามลุ่มแม่น้ำบอกว่ามันไม่ใช่ผีภาคเนี้ย เสียงอย่างหลอนแหละทำไมมันมีแต่กลางคืนเนี่ย
กดปุ่มแดงครับ
มาอีกสตาร์ไหม
僕も混ぜてよ。
เอ้ยขอเล่นด้วยคนดิ
このおっさん。
อะไรเนี่ยคุณลุงประหลาดประหลาดนะเนี่ย
ねえねえ、
นี่เด้อ หนู
一緒に遊ぼう
เออขอเล่นด้วยคนได้เปล่าอ่ะ
おい、ねえやくんどうする？
เล่นยาทำอะไรดีอ่ะ ไม่
言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
おい、ねえやくんどうする？
ทำไงดีอ่ะ ไม่
そんなこと言わない。
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ねえや
เอ้ยทำไงดีอ่ะเล่นยะ ไม่เล่นไม่ได้
言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
おい。
เฮ้ยทำไงดีอ่ะเล่นยะ ไม่
そんなこと言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ ทำไงดีอ่ะไม่
こと言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นสิทำไงกันต่อไปดีไม่
そんなこと言わないで。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เราจะทำไงดีไม่
ねえやくんどう？
หยุดดิ
おい。
ไม่ ไม่
おい。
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 ได้ก็ได้เซาซีจัง โคตรเซาซีเลยมึงอ่ะ
しゃあないな。
ดีครับ ผมขอขโมยของหน่อยได้ไหมฮะ ผมอยากได้ข้าวกินนะฮะวันนี้ผมหิวข้าวมากเลยผมอยากหาข้าวกินนะฮะยายช่วยไปที่อื่นได้ไหม ยายแม่งมอง เอ๊ะ ถ้าหัวใจมันจะเต้นดังขนาดนี้นะ ลุง ไปมองทางอื่น ลุงไปมองทางอื่น ยายแม่งเห็น ยาย ไปที่อื่นยายหันไปหันไปเรียบร้อย มึงอย่าปากโป้งนะฉันรู้ว่าแกอยู่ที่ไหนฉันจะตามล่าแก
俺んち着いたわ。
ทำไมต้องมาคุยใกล้ขนาดนี้ด้วย ทำไมเราต้องคุยกับคอนายด้วย บ้านฉันอยู่นี่แหละ
最近お前暗くね？
นายดูเศร้าๆนะช่วงนี้
たら言えよ。
ถ้าอยากจะช่วยอะไรบอกได้นะเราเป็นเพื่อนกันนี่
じゃあな。
ไว้เจอกันนะ
また明日な。
ได้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วสนิทมากเลยถ้าคุยกันใกล้ขนาดนี้ โอ้โหเพลง โอ้โหเพลงโคตรบิ้ว แม่เจ้า เชี่ยแม่งมีจริงพวกคุณ โจ๊กเกอร์ เราลอง ฉัน เชื่อใจพี่ไม่ได้ฉันต้องรีบไป ยังไม่ทันไปไหนเลยโดนจับแล้วอะ แม่งเอ้ยต้องทำอะไรอะ เอาแม่งขวางประตูอยู่ ออกไปที่อื่นดิ มันไม่หันน่ะ ทำไงอะ เรียบร้อย
何？消えたんだけど。
เกิดอะไรขึ้น
リモコンどこだろう。
ไม่อย่าเข้ามานะ เสร็จละเรียบร้อย รีควายแบตเตอรี่ เอาแบตเตอรี่จากไหนอะ แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ เอาแบตเตอรี่จากรีโมทเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ อุ้ย <laughs> พี่แม่งเดินมาพอดี นี่เนี่ย
え、何？消えたんだけど。
ทำไมทีวีปิดเอง
リモコンどこだろう。
รีโมทอยู่ไหนนะ ฮะ <laughs> ขี้โกงอ่ะ <laughs> มันไม่เห็นจริงว่ะ นี่ไงเจอแล้วแบตเตอรี่
友達を見て
อะ
寂しいな。
ใครมันปีนขึ้นไปวะเมื่อกี้
何ゴミかな。
เสียงอะไร พี่มึงขี้โกง
ねえ、ちょっと。
นี่
あんたが誘拐犯ね。こっち向きなさいよ。
ลุง เป็นรักคนลักพาตัวใช่ไหมหันมา
私の子供をよくも誘拐しやがって。
กล้าดียังไงมาลักพาตัวลูกฉัน
子供を何だと思ってるの？
ลูกฉันนะเว้ย
あんたがどうこうしていい子じゃないんだよ。
แกไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหม
この子たちは私のものなの。
นี่มันลูกฉัน
母親である私だけがこの子たちを好きにしていいの。
ฉันเป็นแม่ของพวกเขา และฉันจะสามารถทำอะไรกับพวกเขาก็ได้
子供は親の言うことだけただ聞いてればいいの。
ลูกๆก็มีหน้าที่แค่เชื่อฟังพ่อแม่ก็พอแค่นั้นแล้ว
子供にとっての幸せはただそれだけ。
แค่นั้นอ่ะเด็กๆก็มีความสุขแล้ว
あんたには分かんないでしょうがね。ねえ、聞いてんの？
ทำไมไม่เข้าใจวะ ฟังอยู่หรือเปล่า
ねえ！
เออ เอ้า